ท่านผู้มีอุปการะคุณ
ทุกท่าน
ทุกท่านนะครับคันนี้ฮามากเลยแชมป์ลูกค้าลองรถได้รถมาขับลองอยู่2วัน
ครับ ครับ
แล้ววันนี้ก่อนเปลี่ยนโช้ค
ครับ
ลูกค้าก็พยายามขับวนหน้าร้านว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 นสุดท้ายลูกค้าเป็นไง
วนวนวน อ้วกแตกครับ
อ้วกแตกครับผม <laughs> ลูกค้าบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เปลี่ยนโช้คดีกว่า
ลูกค้าก็ยังถามนะว่าเอ้ยแล้วคนที่เขาไม่เปลี่ยนเขาทำกันยังไง
ใช่ครับผมคือคันนี้นี่แบบฮามากครับคือการตัดสินใจลูกค้าคือลูกค้าต้องอ้วกก่อนหนึ่งทีนะครับผม
ครับ ใช่หนึ่งอ้วกเอาไปหนึ่งอ้วก
ใช่ครับแต่ว่าโดยพื้นฐานเดิมอ่ะ
ฮะ
ตัว long range อ่ะ Model Y อ่ะ
ครับ
มันเขย่าจริงๆนะ
ใช่ใช่มันกระแทก
คนที่เมารถคนที่ขับไม่คุ้นชินกับรถเนี่ยลูกค้าก็ขับรถยุโรปหลายคันนะ
ใช่
รถญี่ปุ่นก็มีนะรถไฟฟ้าอื่นก็มีแต่ไม่เป็นแต่เจอ
ครับ ครับ ใช่
Model Y ก็เจออาการเดียวกับเราเลยคือขับแล้วมันเนี้ยเขย่า
ใช่
คือมันหนึบแต่มันกระแทกแล้วมันเขย่ามันเด้ง
น่าความรู้สึกเร็ว
สุดยอดเลยก็
เร็วมากเลยสองรอบสามรอบ
แล้วก็เอารถเราไปลอง
ใช่
นะครับใส่ H.Drive Euro Spec ลูกค้าบอกจัดเลย
ครับ ฮะ
ไม่รอละไอ้ยักษ์เขียว
ใช่ ครับ
นานเอานี้เลยไอ้นี้ก็ดีแล้วดีกว่าเดิมเยอะแล้ว
ใช่ ใช่ ครับ
แล้วสุดท้ายเราใส่เสร็จเราก็เมื่อกี้เอาไปลองก่อนตอนแรก
ฮะ ใช่เราไปลองมารอบหนึ่ง
ก็สุดยอดเนอะอันนี้ก็คือเราก็ปรับการใส่โช้ค
แจ๋ว เนียน
strut อ่ะไม่ใช่ใส่เสร็จแล้วก็จะส่งรถเลยนะมันอย่างนี้ที่ไหนก็ใส่ได้ครับแต่ใส่เสร็จแล้วต้องมาปรับ
ฮะ ใช่
stroke preload ให้ลองวิ่ง
ไปลองวิ่ง
preload บีบสปริงเยอะไหมค่า
ครับ
K เท่าไหร่จะบีบสปริงเท่าไหร่โช้คหลังกับสปริงมันแยกกันใช่ไหมอ่ะความสูงได้เสร็จ
ครับ ฮะ
stroke โช้คจะเท่าไหร่
ครับ
คือมันไม่ใช่ง่ายนะครับไม่ใช่ใส่เสร็จแล้วก็ปล่อยรถลูกค้าบอกเอาไปปรับเล่นเองปะ
ครับ อ่า
เบอร์ไหนก็เลือกเอาแข็งไปก็ปรับนิ่มๆก็ปรับแข็งนี้ไม่ต้องมาหาเราหรอก KC ที่ไหนก็ติดได้เลยนะครับ
อ่า อ่า ที่ไหนก็ทำได้อันนั้นก็คือ
ที่ไหนก็ทำได้เลยแต่ว่าความละเอียดมันจะต่างกันคันนี้พี่แมนบีบสปริงจุดๆ
ใช่ ใช่ครับ อ่า
preload จุดๆนะ
อ่าไม่ยอมบอกค่าจริงด้วยนะ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนลอกเลียนแบบ
เพราะว่าเราลองหลายรอบแล้วไง
เราก็รื้อถอดใส่หูรถเราก็ 10 กว่าครั้งอ่ะกว่าจะลงตัว
ใช่ เราลองหลายรอบกว่าจะได้
ความหนืดก็
ครับ
จุดๆๆนะก็เดี๋ยวเราไปบอกลูกค้าแต่ถ้าไม่บอกลูกค้าลูกค้าไม่จ่ายตังค์
เอาไปอย่างนั้นอีก
ใช่ครับก็อันนี้ลองแล้วสมบูรณ์โช้คจบแล้ว
ใช่ จบแล้ว
นะครับลูกค้าก็มาอุดหนุนนะครับของแต่งนี่นะครับ
ก็ช่ วงที่รอโชกอ่ะ
ครับ
ลูกค้าก็มาจิ้มของในนี้ก่อน
ใช่ครับเนี่ยครับคือสิ่งที่ลูกค้า
แต่ช่วงที่จิ้มในเนี้ยเขาจิ้มไอ้นี้มาก่อนแล้ว <laughs> ใช่
ครับ เขาจิ้มเองมาก่อน
อยู่ช่วงที่เขาจะจิ้มไอ้พวกเนี้ย
ไอพี่กองเห็นทั้งหมดเนี้ยประมาณ30 รายการเนี่ยลูกค้าสั่งมาเรียบร้อยแล้วครับ
เขาจิ้มไอ้นี้มาก่อน จิ้มมาก่อนแล้ว
มาให้เราติดแต่ลูกค้ามาติดฟังเพิ่ม
ใช่ลูกค้า
<laughs> สุด
ดูคลิปไปปุ๊บเฮ้ยไอ้ร้านนี้มันใส่ให้ด้วยนี่หว่าเออ
ดูคลิป ใช่ครับผมก็จัดเลยตอนแรกลูกค้าก็บอกครับว่าจะไม่เปลี่ยนโช้คไม่เปลี่ยนเลยก็ว่าจะมาฝากใส่ก็เกรงใจก็จัดโช้คไปซะหนึ่ง
ก็เลยจิ้มไปเลย อ่า ใช่ ใช่
จัดฟังหน้าซะหนึ่ง
ใช่
นะแล้วก็จัดจอคอกลางซะหนึ่งปรับจอซะหนึ่ง
จอคอไปอีกหนึ่ง ใช่
ก็ยังดี
ลูกค้าติดจิ้มไปนิดนึง
แต่ว่ากองนี้ก็ประมาณวันหนึ่งของเราติดเสร็จแล้วชั่วโมงหนึ่ง
ของเราติดเสร็จแล้ว
<laughs> ใช้เวลาไม่นาน
ไม่นานครับ
นะเอาเฉพาะของเรา
ของเราไม่นานเพราะ
ไม่แต่ของลูกค้านาน
โชคนี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบไอ้นี่คือเสร็จแล้วนะลูกค้ามาเช้าอาเจียนไปหนึ่งรอบ
ใช่ ใช่
นะครับกลับบ้านไปนอนพักตอนนี้เสร็จหมดแล้วนะแต่เหลือเราแต่เหลือไอ้กองนี้แหละ
ครับ เหลือไอ้กองเนี้ย
เพราะบางอย่างพี่แมนยังไม่รู้เลยมันคือตรงไหนวะ
ใช่เผื่อลูกค้าจะจิ้มมาแบบนี้บ้าง
นะครับแล้วเดี๋ยว เผื่อจะจิ้มมานะครับแต่ว่าก็อุดหนุนพี่แมนด้วยนะครับผมอย่างน้อยก็มีดูดยกฟังสักหน่อยก็ยังดีนะครับ
ครับผม เนี่ยแฮปปี้มิวคงจะมานะ
ต้นตำรับแฮปปี้มิลดูดยกฟังนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันตอนที่เราไปลองรถว่าไงไอ้ลุงว่าไงนะ
ครับ ลุงไอ้เหี้ยไอ้ลุงมันคิด 450กูบอกว่ากูมาส่งเมื่อ2 วันที่แล้วอ่ะ300เออมันก็ไม่ยอม
ไม่ยอมคันนี้ทำไง
กูก็ไม่ยอมเหมือนกันกูก็บอกว่างั้นก็ไปเรียกไอ้คนนั้นมาเพราะว่ามันคิดผม300กล่องเท่ากันเลย
อ่า
นี่
แบรนด์เดียวกันเลย
พี่ตกลงพี่จะรีวิวรถไหม
อ่า
ฮะ
ให้มาถ่ายรีวิวรถเทสลา พี่ก็เถียงกันลุงอะไรของพี่เนี่ยแล้วพี่จะรีวิวไหมรถเทสลาวันเนี้ย
เอารีวิวเทสลาก็ได้ป่ะ
ถ้าตอนเช้าที่ลูกค้าอ้วกกับอาเจียนอ่ะ
อ๋อ
พอหลังเปลี่ยน H.Drive Euro Spec อ่ะ
ลูกค้าระหว่างรอตัดสินใจว่าจะไปเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็เลยเอารถตัวเองที่ใส่โช้คเดิมอยู่ไปลองมา2 รอบ
ใช่ ใช่ ขับไปขับมาเพื่อเป็นการ confirm การตัดสินใจครั้งสุดท้ายว่าเปลี่ยนแล้วจะดีไหม
ขับไปขับมา ใช่แล้วก็มาเจอผมก็พาไปลองของรถที่เปลี่ยนแล้ว
ขนาด พี่แมนให้พิมพ์เสนแล้วก็ไม่ช่วยเนี่ยให้นั่งเบาะเอียงๆก็ไม่ช่วย
<laughs> ไม่ช่วยเลย
เลย
สรุปลูกค้านี่จ่าย300หรือ450
กูที่ใหญ่300
คนละเรื่อง
กูมารีวิวรถ ไม่จบอีกไอ้300กับ400ค่าขนส่งเนี่ยสรุปแล้วดีไหมเอาบอก
ดี
ท่านผู้ชมดีไหม
สรุปแล้วพอเปลี่ยนแล้วมันก็เปลี่ยนนะมันก็รู้สึกเปลี่ยนไปเลย
นี่ไง ไอ้
โอ้โห
อะ feel อะ เนี่ยปกติถ้าเกิดขึ้นลูกระนาดอย่างเงี้ยมันจะกระแทก
ทำไม พี่เฮียไม่เข้าใจทำไมลูกค้าต้องกลัว strut ว่ามันแข็งวะ
มันเป็นฝังใจไงเฮีย
ว่าเปลี่ยน strut แล้วต้องกระด้าง
ฝังใจจาก สตัดเดิมๆเงี้ย
นี่ผมก็คิดอย่างนั้นแหละว่าจริงๆแล้วมันต้องแข็งนะ
เป็นการฝังใจไง
แต่มันต้องมาลองอ่ะมันต้องมาสัมผัสแล้วมัน
อืมใช่ใช่
มันก็แข็งนะถ้าเราปรับ stroke อีกแบบนึงอ่ะเพราะว่าครั้งแรกเลยอ่ะที่เราปรับ
อ่า
strut กันอ่ะ
ใช่
เราใส่ preload กับใส่ stroke ช่วงชักโช้คข้างหลังอ่ะสั้นมากพอเราเข้าใจว่าสั้นๆอ่ะรถมันน่าจะขับสนุกแต่กับเทสลามันไม่ใช่เราลองอย่างเงี้ยกว่าจะเจออ่ะก็จะเรียกมันเป็นสูตรก็ได้นะแต่มันก็ไม่ได้สูตรหรอกใครก็ทำได้แต่ว่าถ้าใส่ใจอ่ะปรับหนืดแล้วไม่ชอบ
ฮะ ครับ ก็ อ่า
feeling ก็ปรับช่วงชักปรับ stroke ปรับอะไรให้ลูกค้าอย่างเงี้ยถ้าใส่ใจผมพี่แมนว่ามันก็จบแหละ
อ่า มันก็เป็นการลองของเราอะ
แต่เทสลาเราก็มีรถเนอะเราก็ลองของเราอ่ะ
ครับ เราก็ลองของเราจน
ใช่ลองจนว่าเราได้สูตรของเราอ่ะลูกค้าท่านนี้มาชอบสไตล์อย่างนี้ลูกค้าท่านนี้มามีปัญหาความเร็วช่วงนี้คนนี้มาความเร็วต่ำไม่มีปัญหาไปมีความเร็วสูงอะไรเงี้ยก็คุยกันก่อนแล้วก็ไปซื้อร้านอื่น
เราได้สูตรที่ว่ามัน ดีแล้ว อ่า ครับ ใช่ ฮะ
ไม่ใช่
เพราะถูกกว่า
มาถูกกว่า
ชอบของถูกแต่ไม่ชอบ feel ซะอีก
ใช่ท้ายเราก็มาปรับเซตเราก็ปรับเซตฟรีใช่ไหม
ใช่ ครับ ใช่ฮะ
หาเรื่องโอเคเข้าเรื่องเลย
ใช่ สุดท้ายแล้วกูก็ได้ส่ง 300
300 เย
300-400อีกแล้ว
้ อะไรวะ
เรื่องลุงไม่จบเดี๋ยวมึงค่อยไปคุยกันหลังเลิกงานไปนี่มัน5 โมงจะครึ่งอยู่แล้วลูกค้าจะมารับรถแล้วจบไหมข้างหลังอะ
เรื่องรถหรือเรื่องลุง
เรื่องรถ กูว่าจะเป็นรายการตลกกันแล้วละเดี๋ยวมีลูกค้าถามอีกขนมอ่ะบางแซมกินขนมร้านไหนดูอร่อยจังเงี้ยไอ้หารีวิวยังไงให้ลูกค้าถามซื้อขนมที่ไหน
ไอ้ยีพี ได้ เดี๋ยวบอกให้มันเป็นเบอร์เกอร์หน้าพันท้าย
นาพันท้ายใช่ไหมจบเนียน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 คันนี้
ก็ ข้างหลังเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยรู้สึกได้เลยว่า
นี่ H.Drive Euro Spec นะ
ครับ
ยังไง
จากที่เป็นโช้คเดิมเนี่ยผมได้ลองนั่งข้างหลังแล้วของลูกค้าเนี่ย
อ่ะฮะ
พอกระแทกขึ้นลูกระนาดเนี่ยแล้วเราแบบว่าปล่อยไหลให้มันกระแทก
พี่แมนว่ามันเขย่าไม่แต่ใครเห็นคลิปนี้นะรับรถเสร็จปล่อยลมนะ
แล้วพอ
41 42 เลยบวกลบแล้วก็ลองขับเลยก็คันนี้เราก็ถืออนุญาตเอารถลูกค้ามาลองเลยแล้วกันเนอะและที่สำคัญอย่าบอกเจ๊นะอย่านัดเด็กไว้
ครับ
ว่าไม่แตกให้เฮียแล้วต้องมึงกับกูด้วยแล้วไอ้แม็ก
ถ้าเรื่องนี้หลุดไปเมื่อไหร่นะมึง3คนโดนเดี๋ยวกูขอเวลาชั่วโมงครึ่งโอเคนะเป็นความลับนะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ไม่ต้องเอาบัตรไปตื้อ
อุตส่าห์หนีแฟนมานี่เรา
ปีว่าเฮียหายไปไหนวะ
กูได้ข่าวว่านัดเด็กไว้เมื่อกี้
ดูดิไปแล้ว
ต้องไปนู่นเปล่า
ไม่ต้องเดี๋ยวครูเขาว่า
นี่ส่งอะไรกันได้
ทำไมอ่ะ
จับได้
ไอเด็กคนนี้มันน่าคุ้นๆว่ะ
ไปเร็วไปเร็ว เดี๋ยวลูกค้ารออยู่
เสื้อสีขาว
เข้าใจ
นี่แหละเด็กเฮีย
เข้าใจยัง
ยิงเลย
นี่แหละเด็กกูไม่ได้เป็นการเอารถลูกค้ามาใช้โดยพลการนะครับพอดีลา
อ๋ออะไรก็ได้
คือมาลองรถพอดี
แล้ว มาลองรถพอดีครับแล้วก็ทางผ่านที่ลองเส้นประจำเราก็คือ
ใช่ผ่านโรงเรียนลูกเฮียพอดีแล้วก็บอกว่าแวะมารับเด็กครับ
ถนนกาญจนานะครับก็ มึงก็คิดไปนู่นเลยใช่ไหม
ไกลเลยอะ
ไกลคิดไปไกลเลยใช่ไหม
ไอ้แม็กรอดูอยู่อะ
ใครที่อยากจะมาไล่ไม่ใช่
อยากจะมารับเด็ก
ใครที่จะไปหาลุงอะไรนะ
<laughs> ไม่ใช
เฮ้ยโอ้โห
่
หรือใครที่อยากกินขนมของบางแซมที่อร่อยอร่อยเนี่ย
ไม่ใช่
ใครที่อยากแต่งเทสลา
เอ้ยไม่ใช่
ใช่
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว ใครที่จะแต่งเทสลานะก็ฝากร้าน KC Racing ไว้เป็นทางเลือกเนอะนะครับพี่แมนก็ดูแลเองนะครับผมเกือบทุกขั้นตอนนะครับจะเป็นช่วงล่างจะเป็นของแต่งนะครับก็เนี่ยครับร้านก็อยู่ถนนกาญจนาเนี่ยครับก็แถวแถวร้านเลยนะครับ
ครับ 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 ของแต่งมากมายครับ
เด็กพี่แมนก็อยู่ตรงกาญจนาเหมือนกันนะครับทางผ่านพอดีอ่ะฝากร้านหน่อยครับ
ครับ ครับ
KC Racing
ครับ YouTube KC Racing Facebook KC Racing
อะไรกิ้งกิ้งอะไรว่าอะไรกิ้งกิ้ง
ก็ Racing อยู่ดีๆก็ส่งมา
อยู่ดีๆก็ KC Racing
เออ
YouTube Facebook TikTok IG ครับ
อะไรซิ่งๆ
search KC เจอหมดครับผม
ครับผม
Drink it up, drink, drink it up. Sober girls around me, they be acting like they drunk. They be acting like they drunk. Acting like they drunk. With sober girls around me, they be acting like they drunk.
Bottles in the ice, like a blizzard.